สวัสดีค่ะ วันนี้มีนิทานของคนโคราชเป็นเรื่องเล่า เป็นนิทานของพ่อเคยเล่าให้ฟังสมัยตอนเป็นเด็กน้อย เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังเด้อ <coughs> ยังไม่ได้เล่าก็ขำเลย มีผัวเมียอยู่คู่หนึ่ง คือคนบ้านนอกสมัยก่อนน่ะ บ้านก็จะเป็นแบบบ้านนอกเองอะนะแบบจะเป็นแบบใต้ถุนสูงๆเป็นบ้าน <coughs> เหมือนบ้านสองชั้น แต่ว่าแบบข้างล่างจะจะเป็นเป็นเสาใต้ถุนสูงๆมีกระไดขึ้นไป ครอบครัวนี่ก็ฐานะก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไร บ้านก็เป็นบ้านไม้ แต่ฝาบ้านข้างบนน่ะก็มีแค่บางส่วน แต่ประตูห้องประตูอะไรก็ไม่มีประตูอ่าหน้าต่างก็ไม่มี สมัยนั้นก็โจรชุกชุมมากเอ่ออยู่มาคืนนึง อยู่มาคืนนึง ผัวกับเมียเนี่ยก็นอน นอนดึกละพอดึก แต่ว่าก็ยังไม่หลับสนิทดอกเอ่อสักพักหนึ่งเมียได้ยินเสียง คนมาค้นของบนบ้าน แต่เป็นด้านนอกชานที่เป็นครัว เสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเมียก็มั่นใจว่าเป็นโจรนะก็บอกก็ตะโกนบอกผัว พี่พี่ขโมยขโมยขโมยขึ้นบ้านว่างั้นโจรมันก็ได้ยินเด้โจรมันได้ยินมันมืดเนาะมันก็ไม่รู้มันจะวิ่งไปทางไหน มันก็งงอ่ะมันตกใจมันทำอะไรไม่ถูกแล้วไอ้บ้านที่เขานอนอยู่มันไม่มีประตูไงโจรก็ตกใจวิ่งมา วิ่งผ่านผัวเมียที่กำลังนอนอยู่ แต่ว่าเหยียบเมียน่ะ ดันไปเหยียบไอ้ตรงนั้นน่ะของเมีย <laughs> เข้าใจกันเนาะตรงนั้นน่ะ <laughs> ไปเหยียบไอ้ตรงนั้นของของเมีย เมียเจ้าของบ้าน แล้วก็ไอ้ตีนนั่นก็ไปเหยียบเอาหน้าผัว แล้วก็กระโดดออกหน้าต่างพุ่ง เมียก็ร้องพี่พี่ก็ตามมันเถอะขโมยขโมยผัวบอกเอ้ยไม่ต้องไปตามมันดอก มันไปไม่ไกลดอก ตีนมันเน่า <laughs> นิทานเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าไอ้โจรตีนเหม็น <laughs> แต่แลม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  <laughs> เดี๋ยววันหลังจะเอาเรื่องอื่นมาอีกเด้อ โอเค